ฟ้าจะถล่มดินจะทลายใช้เงินเท่าไหร่ต้องให้ความช่วยเหลือกับยูเครน ทุกประเทศในสหภาพยุโรปรู้เลยครับว่าเกมนี้ถ้าปล่อยให้ยูเครนแพ้ทุกประเทศนะครับจะกลายเป็นอันตรายเลย ขณะนี้นะครับต้องยอมรับว่าทางด้านรัสเซียเนี่ยกำลังมีความได้เปรียบเพราะว่ารัสเซียนะครับเศรษฐกิจนะครับขยายตัวปีนี้ 2-3% นะทางด้านของยูเครนตอนนี้ก็จะเจอประเด็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของกำลังรบนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของอาวุธต่างๆเหล่านี้ ก็ทั้งสองฝ่ายมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องหาทางออกด้วยการเจรจาแต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงรัสเซียยิ่งปีนี้จะปีแห่งการเลือกตั้งเขาจะไม่ยอมเจรจาเพราะว่าปีนี้สิ่งที่เขากำลังดูก็คือเรื่องทรัมป์ครับ ถ้าทรัมป์มา โอ้โหยูเครนไปแน่เขาบอกว่าวันเดียวจบเพราะฉะนั้นหัวเด็ดตีนขาดเขาคิดว่าการเลือกตั้งเป็นประโยชน์ต่อเขาเพราะทรัมป์มาถึงนะครับตีความว่าเฮ้ยวันเดียวจบก็คือจะไม่ช่วย
การอนุมัติเม็ดเงินก้อนใหม่ให้กับยูเครนเป็นการเพิ่ม ศักยภาพที่แท้จริงในการรบได้มากน้อยแค่ไหนนะคะและเรื่องนี้มันมี pressure กับเรื่องของสงครามในรัสเซียยูเครนยังไงคะอาจารย์
ก็อย่างที่ได้บอกครับถ้าเราฟังจากข่าวนะโอ้โหยูเครนตายแล้วไม่มีการให้ความช่วยเหลืออาจารย์ถึงบอกว่าเวลาที่เราวิเคราะห์นะฮะ มันจะต้องมีข้อมูลและเข้าใจเรื่องขององค์ประกอบของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันเป็นศาสตร์นะครับ เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยคุณเรียนอยู่ในรัฐศาสตร์นะครับไม่ได้หมายความว่าคนที่เรียนรัฐศาสตร์จะรู้เรื่องไม่ใช่เลยนะครับบางคนก็อาจจะชำนาญด้านเขาเรียกว่า comparative politics แต่พอด้านความสัมพันธ์มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยเพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นได้ชัดนะว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่หลายคนบอกว่าแต่ถ้าคนดูลึกๆนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นยังไงบ้างเอาเรื่องแรก นะครับคนบอกว่าเฮ้ยสหภาพยุโรปเนี่ยมันจะมีการวิกอะไรครับวิกเตอร์ออร์บันจะมีการเล่นงานแต่ก็ในที่สุดวิกเตอร์ออร์บันยอมหมดเลย นะครับยอมหมดยังไงครับอันแรกเลยนะครับที่เขาบอกว่ายูเครนจะเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับของสหภาพยุโรปซึ่งมาถึงจุดหนึ่งนะฮะในการประชุมเมื่อปลายปีนะสหภาพยุโรปนะจะเปิดพูดง่ายนะครับคือ ยอมรับว่าทางยูเครนเป็นแคนดิเดตแต่เปิดโอกาสที่จะให้มีการเจรจาเพื่อเข้าไปสมาชิกซึ่งการเจรจาเนี่ยเป็น10 ปี ทางด้านอะไรครับวิกเตอร์ออร์บันบอกไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนะครับขำมากเลยสิ่งที่เขาไม่ยอมคืออะไรครับเขาต้องการที่จะพูดง่าย ถูกแรงกดดันเขาถูกระงับเงินไว้ 30,000 นะครับทั้งหมด 30,000 30,000 เนี่ยถูกระงับเพราะว่าเขาเป็นประเทศซึ่งมาจากประชาธิปไตยแต่กำลังแปลงกายเป็นเผด็จการนะครับเข้าไปควบคุมฝ่ายตุลาการต่างๆแล้วก็จะมีการเล่นงานนะครับทางด้านของอะไรครับอิหร่านเพราะฉะนั้นเขาบีบเรื่องของนี้เพื่อที่อะไรครับขอเงินในที่สุดก็ได้ครับ ทางด้านของสหภาพยุโรปนะครับยอมให้10,000แต่ว่าที่ยอมก็เพราะว่าเขายอมแก้ไขกฎหมายเพื่อที่จะให้นะครับในด้าน check and balance เนี่ยดีขึ้นแต่ว่าเหลือ 20,000 พอเหลือ 20,000 เขาก็บอกว่าเฮ้ย เรื่องที่จะมาให้เงินอิหร่านนะครับทางด้าน ยูเครนเนี่ยซึ่งอยู่ที่ 54,000 นะครับเฮ้ยไม่มีทางไม่มีทางคนก็คือว่าตายแล้วยูเครนตายแล้วนะครับยูเครนก็โอ้โหไม่มีกระสุนแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าคนดูลึกๆมันพอจะรู้ครับว่าอะไรครับพวกนี้ถึงจุดหนึ่งยอมแน่เพราะอะไรครับนะครับมาถึงจุดหนึ่งประเทศต่างๆก็จะมองว่าอะไรครับทางด้านของ วิกเตอร์ออร์บันเนี่ยนะครับคุณตกลงจะไปอยู่กับรัสเซียไหม ถามว่าเอาไหมนะครับถามสองนะครับ คุณยังอยากอยู่ในสหภาพยุโรปไหม เห็นได้ชัดเลยครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือตัวที่บอกได้ชัดว่าเขาเป็นแต่เขาเล่นละครเก่งมากเพื่อจะอะไรครับด้านหนึ่งเป็นมิตรกับทางด้านรัสเซียอีกด้านหนึ่งก็ยังได้ผลประโยชน์เพราะสิ่งที่เขากักเอาไว้แต่มาถึงจุดหนึ่งทางประเทศสหภาพยุโรปบอกกับอีตอวันนี่คืออะไรครับคุณยังเล่นบทต่อไปนี้นะ มันเกินเลยไปแล้ว คำพูดอันเนี้ยหรืออะไรเนี้ยเขาสามารถที่จะเล่นงานหนักถึงขนาดไหนครับว่าถ้าคุณยังเล่นต่ออาจจะนำเอาถ้าอาจารย์จำไม่ผิดมาตรา 15 หรือไงเนี่ยแล้วก็ออกมาบอกว่าในกรณีจำเป็นจะต้องไม่ใช้มติเอกฉันท์อันที่สองจะตัดสิทธิ์ของคุณในการลงคะแนนเสียง นะครับมีการพูดนั้นด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยจะออกแต่นี่อย่าไปเชื่อคนที่พูดเพราะว่ามันยังไม่มีกฎหมายที่บอกว่าประเทศนั้นจะออกอย่างไรยกเว้นในกรณีอยากออกเองอย่างกรณีอังกฤษนะครับแต่ถ้าหากว่ามีการวีโต้เนี่ยใช่เพราะสังเกตดูนะครับพอมาเล่นจุดนี้เท่านั้นเองครับนะครับ 20,000 ที่ระงับไว้ยังไม่ได้ให้เลยนะครับบอกเลยว่าให้มันเลยเถิดไปแล้วในที่สุดวิกเตอร์ออร์บันยอม นะครับเมื่อวานนี้เองนะยอมเลยครับเปิดเลยเพราะฉะนั้นก็เลยครับเพราะมันถึงจุดเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นจุดของความเป็นความตายอ่ะคุณไปเบรกกันกับทางด้านอิสราเอลเพราะฉะนั้นยอมเปิดเพียงแต่แก้ลำด้วยวิธีนี้เอาใจเขาหน่อย โครงการนี้ 54,000 นะครับเป็นตัวที่มาช่วยเขาในด้านเศรษฐกิจด้านอะไรต่างๆเหล่านี้แต่โครงการนี้จะให้มีการอะไรครับทุกๆปีจะมีการตรวจสอบว่าใช้ไปโอเคไหมทุกๆ2ปีมีการประเมินใหม่ว่าจะปลงต้องใช้เงินไหมก็คือพูดง่ายเอาใจวิกเตอร์ออร์บันนิดหน่อยแต่ในที่สุดนะครับแรงกดดันอันนี้เป็นตัวอย่างชัดๆเลยเพราะในกรณีนะครับทุกประเทศในสหภาพยุโรปรู้เลยครับว่าเกมนี้ถ้าปล่อยให้ยูเครนแพ้ทุกประเทศนะครับจะกลายเป็นอันตรายเลยมีการพูดกันด้วยซ้ำว่าประเทศที่ติดกับทางด้านไหนถ้ากับยูเครนแพ้น่ากลัวมากสำหรับโปแลนด์น่ากลัวมากสำหรับลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนีย นะครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไม นะครับทางด้านอะไรครับ สวีเดนในที่สุดตุรกีต้องยอมเลยอ่ะเห็นไหมครับหลังจากที่รีดอะไรครับรีดหลายเรื่องจากทางด้านนาโต้ได้เยอะแยะแต่ต้องยอมอ่ะนะครับยอมให้ผ่านอ่ะนะครับเพราะว่ารีดอะไรครับได้ F-16 ของอเมริกานะครับด้านต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องการต่อรองแต่ทุกประเทศก็ยังเป็นส่วนเพราะฉะนั้นในกรณีในเรื่องนี้นะครับก็เห็นได้ชัดว่าทางด้านของอะไรครับตุรกีให้ผ่านแล้วตอนนี้เหลืออยู่แต่ฮังการีซึ่งฮังการีเป็นประเทศสุดท้ายรับรองการันตีผ่านแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ในที่สุดนะ ทางอะไร นาโต้ก็จะกลายเป็น32ประเทศแล้ว ส่วนในอเมริกานะครับก็เป็นการต่อรองคืออะไรครับไม่ว่าอเมริกาก็รู้ครับว่า ทางด้านอะไรครับทางด้าน สงครามเนี่ยก็มีความหมายเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะจะเห็นได้ว่าดีโมแครตหรือรีพับลิกันส่วนหนึ่งมีความจะเห็นจำเป็นครับเพียงแต่กลุ่มทรัมป์น่ะจะเป็นกลุ่มที่น่าอันตรายอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าลึกๆนะกลุ่มทรัมป์บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปช่วยเหลือแล้วครับต้องการมอง American first และพยายามที่จะระงับไอ้ตรงนี้ไว้แต่เสียงส่วนใหญ่ยังมีความรู้สึกว่าทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นในการต่อรองครั้งนี้ไอ้ที่มันล็อกเอาไว้นะครับไอ้ตัวเลขประมาณของอีก 61,000 ล้านนะครับตัวนี้ผมคิดว่าในที่สุดคลายเพราะว่าอะไรครับทางไบเดนก็ยอมนะต่อรองด้วยกันอะไรครับให้มีการเปิดตรงนี้เพื่อแลกกับทางด้านของงบประมาณที่จะไปใช้ในส่วนที่พวกขวาจัดต้องการก็คือดูแลทางด้านของพวกอะไรครับกออาพวกลี้ภัยทางด้านของอะไรครับเม็กซิโกต่างๆเหล่านี้เพราะในที่สุดผ่านครับเพียงแต่ตอนนี้การตื่นเต้นชักลดน้อยลงเพราะสหภาพยูโรผ่านแล้วแต่ผ่านยังไงเรื่องยังไม่จบครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้นะครับต้องยอมรับว่า ทางด้านรัสเซียเนี่ยกำลังมีความได้เปรียบเพราะว่ารัสเซียนะครับเศรษฐกิจนะครับขยายตัวปีนี้ 2-3% นะครับแล้วก็ ที่สำคัญอย่างหนึ่งเขาก็สามารถนะครับสร้างอาวุธขึ้นมาแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านอะไรครับเกาหลีเหนือเพราะเกาหลีเหนือก็ยิ้มเลยผลิตอาวุธทุกวันนะเศรษฐกิจของเขาเนี่ยถูก sanction ก็ไม่มีความหมายแล้วเพราะประเทศ sanction กลายเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นของเขาแล้วแล้วก็ได้นะอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยนะใครจะเชื่อนะครับขายอาวุธอย่างเดียวยิ้มเลยครับนะครับก็ถึงผลิตอาวุธทุกวันได้เลยนะครับสร้างแสนยานุภาพให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีทางด้านรัสเซียก็จะได้ครับจะมีข้อตกลงทางด้านของกับทางด้านยูทางด้านอิหร่านในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยเพราะฉะนั้นนี้เขาก็อยู่ในฐานะแล้วเขาก็หลังจากนั้นได้เรียนรู้ข้อเสียเปรียบป้องกันตัวเองได้ทางด้านของยูเครนตอนนี้ก็จะเจอประเด็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของอะไรเรื่องของกำลังรบนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของอาวุธต่างๆเหล่านี้แต่ยังไงก็ตามเขาก็ยังเป็นประเทศซึ่งมีความแข็งแกร่งมากแล้วก็อาวุธนะอย่างเช่น F-16 ที่เริ่มเข้ามาต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยทางด้านรัสเซียนะครับนะฮะก็ทั้งสองฝ่ายมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องหาทางออกด้วยการเจรจาแต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึง รัสเซียยิ่งปีนี้จะปีแห่งการเลือกตั้ง เขาจะไม่ยอมเจรจา เพราะว่าปีนี้สิ่งที่เขากำลังดูก็คือเรื่องทรัมป์ครับ นะครับที่จริงนะครับคนเขียนอันนี้นะครับก็คืออลิสันเกรแฮม นายอลิสันเกรแฮมเนี่ยเขียนหนังสือดีมาก เคยเขียนเรื่องเอาทำนายไว้ก่อนว่าอเมริกากับจีนเนี่ยจะมีความขัดแย้งกันในหนังสือชื่อว่า อะไรครับCan America and China Escape Thucydides Trap กับดัก Thucydides คำว่า Thucydides มาจากเขาแล้วครับ ปรากฏว่าเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว เขาก็เขียนนะบทความลงใน Foreign Affairs นะครับซึ่งผมก็พูดเรื่องนี้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ เมื่อประมาณสัก2อาทิตย์ที่แล้ว เป็นคนแรกที่มาพูดเรื่องนี้ครับนะครับว่าใน Thucydides ในอลิสันแกรแฮมกำลังพูดถึงอะไรครับ ปัจจัยของทรัมป์นะครับ ปัจจัยนี้เขาเรียกว่าทรัมป์ put กับทรัมป์ hedge นะครับทรัมป์ put กับทรัมป์ hedge นะครับความหมายของอันนี้ก็คือว่าทรัมป์ put เนี่ย put ก็คือกีตาร์จะรู้ดีเพราะอยู่ในเรื่องของตลาดทุนเรื่องของ future เวลาเราเล่น future นะครับเราก็จะมีการ put put ก็คือขายล่วงหน้า พอขายล่วงหน้าปั๊บนะฮะพอมาถึงจุดหนึ่งก็ซื้อกลับ แล้วก็เรียกทรัมป์ put นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าทรัมป์ put นี่อธิบายในความหมายภูมิศาสตร์สำหรับปูตินก็คือเขาจะเล่นทรัมป์ put เพราะอะไรครับ อันนี้สบายใจมากเลย ถ้าทรัมป์มา โอ้โห ยูเครนไปแน่ เพราะอะไรเขาบอกว่าวันเดียวจบ เพราะฉะนั้นหัวเด็ดตีนขาด เขาคิดว่าการเลือกตั้งเป็นประโยชน์ต่อเขาเวลาอยู่ข้างเขา ให้เขาเจรจา no เพราะอีกหน่อยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพราะทรัมป์มาถึงนะครับตีความว่าเฮ้ยวันเดียวจบก็คือจะไม่ช่วย นี่ก็คือสิ่งที่ปีนี้การเจรจาเรื่องนี้ยังไม่จบ แล้วเขาก็พยายามที่จะอะไรครับ หาทางบุกให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ยูเครนตอนนี้ก็อยู่ในฐานะที่ลำบากมากขึ้น ก็มีการพูดว่าเขาก็ยังมีความสามารถนะครับ ในขณะนี้คืออะไร สามารถที่จะป้องกันการบุก เพราะนั้นรัสเซียก็ยังบุกไม่ได้เท่าไหร่ ตัวเขาเองก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ ก็มีการพูดเปลี่ยนจากการบุกมาเป็นการรับ การรับเนี่ยมันจะอะไรครับ เสียกำลังน้อยกว่า เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเรื่องของยูเครนรัสเซียยังเจรจาไม่ได้ตราบใดที่มีคำว่าทรัมป์ put อยู่ ทีนี้ตัวนี้สำคัญอีกตัวหนึ่งเขาเรียกทรัมป์ hedge hedge ก็คือการป้องกันความเสี่ยง ซึ่งนั่นหมายความว่านาโต้นั้นหัวเด็ดตีนขาดนะครับจะต้องช่วยทางด้านยูเครน เพราะที่เขาช่วยนั้นเพราะเขาคิดว่าทางด้านของยูเครนนั้นถ้าหากว่าแพ้ภัยคุกคามที่จะมีนาโต้ก็มีการวิเคราะห์คุณลองอ่านบทความใน mainstream นะอย่าไปดูเรื่องอะไรครับไปดูเรื่องที่เป็นอะไรครับโซเชียลมีเดียอะไรแปลกๆนะครับมันมีเยอะมากเลยนะครับอ่านหนังสือพวก Financial Times ไปอะไรต่างๆที่เป็นพวกนึกขึ้นมา เขาจะออกมาชัดเลยว่านะครับผู้นำเขาบอกว่าถ้าเกิดรัสเซียชนะ ประเทศที่น่ากลัวที่จะถูกกระทบใน 5 ปีข้างหน้าเขาพูดทำนองนี้นะครับแต่คุณก็ฟังหูไว้หูแต่เขาพูดอย่างนี้ รัสเซียอาจจะบุกยูเครนอาจจะบุกลัตเวียลิทัวเนียนะครับและคุณอย่าลืมนะถ้าคุณดูให้ดีเป็นบริเวณที่นั่นมากเพราะว่ายูเครนนั้นนะครับลัตเวียลิทัวเนียจะมีช่องทางอันหนึ่งเขาเรียกสุวาดิ Gap สุวาดิ Gap เนี่ยเป็นช่วงประมาณ50ไมล์ครับเชื่อมโยงระหว่างเบลารุสไปออกคาลินินกราด คาลินินกราดก็คือ exclave ของรัสเซียอยู่นอกรัสเซียแต่เป็นส่วนรัสเซียในบริเวณนี้50ไมล์ข้างบนจะเป็นลัตเวียลิทัวเนียนะครับกับข้างล่างคือโปแลนด์เพราะฉะนั้นในกรณีน่ากลัวมากถ้าเกิดรัสเซียเข้าในบริเวณนี้ลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียกลายมาเป็นจุดที่อ่อนไหวเพราะฉะนั้นก็มีการเกรงกันว่าถ้าเกิดยูเครนแพ้นะครับทาง 3-4 ประเทศนี้จะถูกเล่นงานเพราะฉะนั้นประเทศของสหภาพยุโรปก็มีความรู้สึกว่าไอ้ตัวทรัมป์นะถ้ามานะครับ อาจจะมีบางคนบอกว่าเฮ้ยทรัมป์อาจจะขู่เพราะอะไรบอกว่าจะถอนออกจากนาโต้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถอนออกจากนาโต้ ไกลภัยป้องกันจากอเมริกามาตรา 5 ว่าประเทศใดที่ถูกคุกคามประเทศอื่นๆต้องให้ความช่วยเหลือก็เท่ากับสหภาพยุโรปโทษนะสมาชิกนาโต้อาจารย์ไม่ได้ใช้สหภาพยุโรปเพราะสหภาพยุโรปมี 27 ประเทศขณะนี้มี 2-3 ประเทศซึ่งยังไม่ได้เป็นสมาชิกของนาโต้เช่นไอร์แลนด์นะครับกับออสเตรียพันคนละตัวแต่สหภาพยุโรปก็มีเรื่องของความมั่นคงของเขาเองนะครับอยู่ในสหภาพยุโรปเพราะฉะนั้นต้องพูดให้มันแตกต่างและก็มีความเหมือนกันเพราะในกรณีก็จะถูกภัยคุกคามเพราะฉะนั้นคำว่าทรัมป์ H คืออะไรเขาบอกว่าจริงๆแล้วอย่าไปมองทรัมป์การที่มีคนสนับสนุนทรัมป์ก็แสดงว่าคนอเมริกันกำลังมองแล้วช่วยเหลือทำไมว่านาโต้นะครับเราช่วยเป็น American First ไปดีกว่าเลยอย่าไปยุ่งกับมันเลยตัวนี้อันตรายมากเพราะเขาบอกถึงเวลาที่ทางด้านของสหภาพยุโรปกับนาโต้ที่ไม่อยู่ในอเมริกาที่ไม่ใช่อเมริกาต้องรวมตัวกันสร้างอะไรครับสร้างพลังเพราะตัวเขาเองเราเองก็เป็นมหาอำนาจกำลังพูดถึงกับความเป็นอะไรครับการที่จะสร้างความมั่นคงด้านอาวุธเพื่อที่จะต่อไปเนี่ย ความที่จะมาพึ่งพาอเมริกาเนี่ยจำเป็นต้องแยกออกมาแล้วเราไปพึ่งอเมริกาได้นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ครับทรัมป์ H กับทรัมป์พุทครับเพราะฉะนั้นกรณีของยูเครนจึงเป็นเรื่องที่ลบต่อไปแม้ว่าจะมีการพูดว่าเฮ้ยมาถึงจุดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า political fatigue นะครับ political fatigue นะหมายความว่าไงครับว่าเฮ้ยอย่างเช่นวิกเตอร์ออร์บันก็บอกเฮ้ยคุณเห็นไหมประเทศต่างๆพวกขวาจัดก็กำลังขึ้นมาเลือกตั้งครั้งนี้แสดงว่ามีการ fatigue แต่ว่า fatigue ยังไงพวกที่เป็นอะไรครับผู้นำต้องระวังนะผู้นำกับประชาชนอาจจะไม่ตรงกันเพราะประชาชนจะมองในลักษณะแคบผู้นำมันก็จะมีความรู้สึกเพราะประชาชนมีความรู้สึกเฮ้ยไปช่วยทำไมวะต่างๆแต่สำหรับผู้นำคุณอย่าลืมนะ27 ประเทศในสหภาพยุโรป 32 ประเทศในนั้น ผู้นำมันโง่ทุกคนหรือไงนะเราจะมีความรู้สึกเอ๊ะโง่เหลือเกินให้ผู้นำบ้าๆพวกนี้ไปช่วยเหลือยูเครน เขาไม่ได้โง่ครับ กว่าจะมันไปทางดีๆ กว่าจะเป็นแรงต่างเหล่านี้ที่ปรึกษา ที่เขาช่วยเขาไม่ได้ช่วยยูเครนนะครับ เขากำลังช่วยตัวเอง เขารู้ครับว่าถ้ายูเครนไปอันตรายที่จะมีต่อนาโต้กับประเทศต่างเหล่านี้ และประเทศเหล่านี้ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ภายใต้สหภาพโซเวียต เพราะรัสเซียลิทัวเนียโปแลนด์ทุกประเทศต้องการที่จะอะไรครับ ช่วยเหลือก็เพื่อป้องกันภัย เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์อันนี้ก็คือว่าถ้าทางยูเครนไปนี่คือเหตุผลว่าทำไมฟ้าจะถล่มดินจะทลาย ใช้เงินเท่าไหร่ ต้องให้ความช่วยเหลือกับยูเครนด้วยเหตุผลตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่นะที่บอกพูดถึง political fatigue จริงครับ เริ่มเหนื่อยแต่เหนื่อยยังไงก็ยังมีการช่วยอยู่ ก็ยังในโดนัลด์ทรัสซึ่งเคยเป็นอดีตนะครับเขาเรียกว่าประธานของคณะมนตรี เอาแค่ประธานคณะมนตรีความมั่นคง ผมคิดว่าคนก็จะงงครับ ด้านหนึ่งสเปนเป็นประธานนะครับของสหภาพยุโรปนะครับในนะครับในโลเปส แต่ว่าตอนนี้ก็มาเป็นเบลเยียมดูนะครับกับอีกด้านหนึ่งในมิเชลนะครับในมิเชลก็เป็นประธาน คุณรู้ไหมครับมันสับสนขนาดไหนสหภาพยุโรปนะฮะมันมีสองแบบครับ แบบหนึ่งถ้าเป็นประธานเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า European นะครับ Council European Council คณะมนตรีแห่งยุโรป ประธานก็คือนายชาร์ลมิเชล แต่ถ้าเป็นอะไรครับนะฮะเป็นคำว่า Council of the European Union ฟังดูนะครับ คณะ Council คณะมนตรีของสหภาพยุโรปสองตัวนี้นึกว่าเหมือนกันไม่เลย ถ้าเป็น Council of European Union ประธานเมื่อก่อนเดือนมกราเป็นสเปน มันคนละตัวกันเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนจะงงไปหมดเลยในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีเป็นความสับสนเป็นความอะไรครับซับอะไรครับเป็นความซับซ้อนของการทั้งหมด เพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นได้ชัดนะว่าประเทศต่างๆเหล่านี้กำลังมองเลยครับว่าประเทศเนี่ยมาถึงจะต้องมีความจำเป็น เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆการรบระหว่างรัสเซียกับทางยูเครนนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องของ political fatigue แต่วิกเตอร์ออร์บันพูดแบบตรงเฮ้ยเป็น political fatigue ในทรัสโดนัลด์ทรัสเนี่ยคือใคร ก่อนหน้านี้เป็นนายกของโปแลนด์ ตอนหลังนะครับก็มาเป็นประธานของคณะมนตรีแห่งยุโรป พอหมดวาระก็กลับไปเล่นการเมืองใหม่ แล้วก็ปรากฏว่าฝ่ายขวาเขาเรียกว่าอะไรครับ Law and Justice ขึ้นมา แต่ตอนนี้เขาชนะแล้ว พอชนะปั๊บนะครับเขาก็กลับมาสนับสนุนยูเครนใหม่อีกทีหนึ่งสลับกันไปสลับกันมา แล้วก็มีการพูดทำนองบอกกับทางด้านของวิกตอร์ออร์บันเขาบอกคนที่ fatigue อะไม่ใช่ทางด้านยุโรป you อะ fatigue นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีมี you เท่านั้นอะที่มัน fatigue นะครับกับอีกอันที่น่าสนใจฟิโก้นะครับไม่ทราบว่าจำได้ไหมคือใครคือฟิโก้ จำได้ไหม
ท่านไหนคะอาจารย์
ฟิโก้เนี่ยกลายมาเป็นได้รับนะเป็นประธานาธิบดีของอะไรครับของสโลวาเกีย นึกออกไหมครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่เขามองว่าเป็นพวกขวาจัดนึกว่าจะเป็นพันธมิตรกับทางด้านของวิกตอร์ออร์บันเพราะเขาไม่สนับสนุนพอมาเป็นประธานกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งสิ่งที่ตรงกันข้ามคือเขาสนับสนุนยูเครน และตอนแรกๆก็บอกว่าไม่เอาตอนแรกนึกว่าเฮ้ยวิกเตอร์ออร์บันมีพันธมิตรแล้วสนับสนุนยูเครน นะครับเปลี่ยนขึ้นมาเลยแม้กระทั่งขวาจัดแม้กระทั่งอะไรครับเมรานี่ของอะไรครับของอิตาลีซึ่งพวกขวาจัดเนี่ยจะออกมาสนับสนุนยูเครนพอมาถึงจุดหนึ่งผลประโยชน์แห่งชาติเขาเห็นชัดเลยครับเพราะฉะนั้นอาจจะบอกได้ว่ามาทางด้านของยูเครนแม้ว่าพูดแล้วนะครับตอนนี้เสียเปรียบขึ้นมาบ้างแต่แรงสนับสนุนที่เขามีอยู่ยังมีอยู่มากนะมากเพียงพอที่จะทำให้เขาต่อสู้ต่อแต่ก็ยอมรับว่าเขาอยู่ในฐานะที่พูดง่ายนะครับเสียเปรียบทางด้านรัสเซียมากขึ้นแต่ก็ต้องมาดูต่อว่านะแต่ยังไงก็ตามเรื่องของการรบระหว่างทั้งสองประเทศยังคงต่อไปและคิดว่าการจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะพัฒนาก้าวหน้าไม่ใช่ของง่ายนักแต่ตอนนี้ความได้เปรียบอยู่กับทางด้านของรัสเซียแต่ก็ต้องมาดูว่าทางด้านของยูเครนจะสามารถปกป้องสถานเนื้อที่ของเขาเนี่ยซึ่งเคยถูกยึดไป20กว่าเปอร์เซ็นต์ตีกลับเข้ามาตอนนี้เหลือ18จะมีโอกาสรักษา 18% อยู่ไหมหรือจะมีเพิ่มขึ้นหรือรัสเซียจะขยายตัวมากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปีนี้พูดง่ายการเจรจายังไม่เกิดนะครับจะต้องตัดสินด้วยการรบแต่ยังไงก็ตามอเมริกากับทางด้านสหภาพยุโรปแม้ว่าจะมีประเด็นปัญหาประชาชนต่างๆเหล่าแต่ผู้นำเขายังเห็นความจำเป็นในการที่จะอะไรครับปกป้องทางด้านยูเครนในการต่อสู้กับทางด้านรัสเซียอยู่ครับแต่ถ้าทรัมป์มาในอนาคตนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าทรัมป์มาก็อย่าเพิ่งไปแน่ใจเพราะว่าทรัมป์ยังเจอคดีทั้งหมด90กว่าคดี
อืม ค่ะ
4-5 เรื่องและประชาชนที่สนับสนุนทรัมป์กลุ่มหนึ่งบอกทัดนะครับตอนนี้ทรัมป์คะแนนนำไบเดนประมาณ
ค่ะ
4-5 พอยแต่กลุ่มเหล่านี้นะประมาณ1ใน4 1ใน5เขาบอกถ้าทรัมป์นะถูกตัดสินและผิดพวกนี้จะไม่สนับสนุนทรัมป์ที่ผิดกฎหมายเพราะโอกาสที่ทรัมป์จะมาเจอตรงนี้โดยเฉพาะในมลรัฐที่เขาเรียกว่าอะไรครับ Rust Belt Rust Belt ก็คือมลรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นตัวตัดสินกลุ่มเหล่านี้ถ้าก็เกิดถูกปัญหานะในกรณีเขาก็จะแทนที่จะได้รับคะแนนเสียงกลุ่มเหล่านี้บอกว่าชอบทรัมป์จริงแต่ถ้าเขากลายมาเป็นถูกตัดสินผิดนะจะไม่สนับสนุนประมาณ1ใน4ถึง1ใน5เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทรัมป์จะขึ้นก็ยังต้องมาพิจารณาต่อไปครับเพราะขณะนี้แต่สิ่งที่คนเกรงขณะนี้ก็คือทรัมป์มันมีโอกาสจะขึ้นเพราะว่าคะแนนนำทางด้านอะไรครับนะครับทางด้านของไบเดนเนี่ย 4-5 point นะครับในที่จุดนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะอธิบายเพราะฉะนั้นด้านยูเครนกับเรื่องของอะไรครับทางด้านของยูเครนสถานการณ์การรบก็ยังคงต่อและตราบใดมีสิ่งที่ว่าทรัมป์พุทนะครับทางด้านเจรจาโดยเฉพาะทางด้านรัสเซีย
ค่ะ
no way เพราะว่าเขามองว่าเขามีความได้เปรียบในส่วนนี้ครับ